สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง เครื่องรางโบราณ ขาไก่มหาลาภ เดือยไก่ป่า ของทนสิทธิ์หายาก และคาถาพญาไก่เถื่อน สวดแล้วดียังไง สมเด็จพระอริยวงศยาน สุขญาณสังวร หรือพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน เป็นสมเด็จพระสังฆราชไทย พระองค์ที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร ทรงเป็นที่เคารพนับถือเป็นอันมากของพระบรมราชวงศ์มาตั้งแต่ รัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สอง ปรากฏนามพระญาณสังวรเถระเป็นพระกรรมวาจาจารย์แทบทุกพระองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงสถาปนาสมเด็จพระญาณสังวรเป็นสมเด็จพระสังฆราชในปีพ.ศ. 2363 ระหว่างอยู่ที่วัดราชสิทธาราม ปรากฏว่าได้เป็นที่นับถือของชาวบ้านตลอดขึ้นไปจนถึงเจ้านายเชื้อพระวงศ์ต่างพากันไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ เห็นจะเป็นเพราะบรรดาสานุศิษย์เหล่านั้นต่างได้เห็นกฤตยาคมอันเข้มขลังด้านเมตตาพรหมวิหารของท่านซึ่งสามารถเรียกไก่เถื่อนจากป่าเป็นฝูงๆมารับการโปรยทานจากท่านเต็มลานวัดทุกวัน เหตุนี้ชาวบ้านสมัยนั้น จึงพากันเรียกท่านว่าพระสังฆราชไก่เถื่อน เพราะท่านสามารถเรียกไก่เถื่อนออกมาจากป่าและยิ่งได้ริมรสอาหารเสกจากท่านด้วยแล้ว ไก่เถื่อนที่ว่าถึงกับไม่ยอมกลับเข้าป่าและเชื่องเป็นไก่บ้านเลยทีเดียว ตีนและเดือยไก่ป่า ตีนไก่ป่าที่มีเดือยยาวเชื่อกันว่าเป็นจ่าฝูงหรือเป็นพญาไก่เถื่อนเชื่อว่า จะช่วยทำมาค้าขายดีมีกำไรดีคือไก่ขยันทำมาหากินด้วยการขุดคุ้ยเขี่ยตื่นแต่เช้าและขันและออกหากินจัดเป็นของทนสิทธิ์ในเดือยไก่ป่านั้นยิ่งเดือยยาวๆพญาไก่แบบนี้บอกตรงๆหายากมากครับน้อยนักที่จะได้พบเจอ พระคาถาพญาไก่เถื่อน ตำรับสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน เป็นคาถานำพระคาถาทั้งปวงใช้ในทางสำเร็จประโยชน์ แต่ผู้ใช้พระคาถานี้ ต้องเป็นผู้มีสมาธิจิตเป็นเอกัคตาจิตขั้นสูง ถึงเมตตาเจโตวิมุตติ จึงจะใช้พระคาถานี้ได้ เพราะเป็นคาถาเมตตาเพื่อปลดปล่อยสัตว์ และปลดปล่อยจิตของตัวเอง พระคาถาพญาไก่เถื่อนนี้ ผู้ใดภาวนาได้3 เดือน ในทุกๆวันโดยไม่ขาด ผู้นั้นจะมีปัญญาดังพระพุทธโฆษา และไก่ป่านี้ขันขานไพเราะนัก ด้วยอำนาจแห่งพระคาถาพญาไก่เถื่อน ให้สวด3 จบ ไปเทศไปสวด ไปร้อง หรือไปเจรจาสิ่งใดๆ ดีนัก มีตบะเดชะนัก ถ้าแม้นสวดได้7 เดือน อาจสามารถรู้ใจคน เหมือนดังไก่ป่ารู้กลิ่นตัวคนฉะนั้น ถ้าสวดครบ1 ปี จะมีตบะเดชะเหนือกว่าคนทั้งหลายทั้งปวง แม้จะเดินทางไกล ให้สวด8 จบ เหมือนไก่ขันยามเป็นสวัสดิ์ดีกว่าคนทั้งหลาย ใช้เสกหิน เสกแร่ ไว้สี่มุมเรือน โจรผู้ร้ายไม่เข้าปล้นเหมือนไก่ป่า ไม่ถิงรัง แม้ผีร้ายเข้ามาในเขตบ้าน ก็จะครามกลัวยิ่งนัก เสกข้าวสารปลาย หนทางก็ดี ประตูก็ดี ผียิ่งกลัวนัก คนเดินไปถูกเข้าก็ล้มแล แพ้แก่อำนาจเรา พระคาถานี้ได้เมื่อ พระกกุสันโธเสวยพระชาติเป็นไก่ป่า เป็นอาการ 32 ของพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ คือพระกกุสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป พระโคตโม พระศรีอริยเมตไตร พระคาถาบทนี้ถ้าจำเริญภาวนาจะมีอานุภาพมาก ผู้ใดภาวนาเป็นนิสสิน จะเกิดลาภยศมิรู้ขาด ทำมาค้าขึ้น ทำนาทำสวนทำไร่ เจริญงอกงามดี ทางทำให้บังเกิดสติปัญญาด้วย ถ้าเดินทางไปทางบกหรือเข้าป่า สวดภาวนาให้แคล้วคลาดจากอันตรายดีนักแล ในบั้นปลายก็จะบรรลุพระนิพพานด้วยเมตตาบารมีนี้เอง ส่วนพระคาถาและวิธีใช้ แอดมินจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ